เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะครับก็คืออยู่กับผมก้อง แล้ววันนี้นะครับเราอยู่กับห้าง หรือเครื่องหรือที่ขึ้นเครื่องบินหรือ อะไรสักอย่างเนี่ยแหละผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ มันก็เป็นแบบเออเป็นอะไรประมาณนั้นนั่นแหละนะผมลืมไปแล้วเอาเป็นว่ามันคืออยู่ในเมืองนะครับอยู่ในนครปฐมนะครับตามที่จำได้ซึ่งโอ้ใครแม่งทำอะไรหกไว้ตรงนี้เนี่ย
โอ้ใช่ทุกคนมันคือ ห้าง อะไรประมาณนั้นนั่นแหละ <coughs> โอเคแล้ววันนี้นะครับเราจะมาเดินสำรวจงานเทศกาลอะไรก็ไม่รู้นะที่เออประมาณนั้นแหละ ผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันว่าทำไมผมถึงถ่ายคลิปนี้เอาไว้ซึ่งแม่งแบบคลิปคือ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 มันมีอะไรวะแม่งถ่ายคลิปนี้เอาไว้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนั้นผมคิดอะไรอยู่ผมถึงถ่ายคลิปนี้เอาไว้โอ้นั่นพ่อผมเองอันนี้ก็เป็นบรรยากาศในเมืองนะนี่มันก็จะมีคนซึ่งแบบผมก็ตอนผมถ่ายคนพวกนั้นผมก็มีความคิดที่ว่าแบบเขาทำอะไรกันอยู่นะถ้าเป็นพวกเขานั่นจะเป็นยังไงนะผมอยากรู้อยากเผือกอยากรู้ว่าพวกเขาแบบ เป็นยังไง และในวันนี้นะครับเราก็ได้มานั่ง อะไรทำอะไรกันไม่รู้นะครับที่ร้าน เค เอฟ ซี แห่งหนึ่งนะครับ เหมือนเป็น ตอนที่พวกเรานะครับครอบครัวสุขสันต์กำลังออกเดินทางแล้วก็ไปส่งแม่ที่สนามบินครับแล้วก็ อันนี้คือขากลับแล้วก็มาแวะห้างอะไรก็ไม่รู้แล้วผมก็จำไม่ได้แล้วว่าทำไมผมถึงถ่ายนั้น เหมือนแบบอ่าไม่รู้สิ ถ่ายแบบบ้านนอกเข้ากรุงอะไรงี้ครั้งแรกมั้งแต่ว่าแบบ มันก็นานแล้วแม่งผม ก็ไม่ชอบตัวเองในส่วนนี้ที่แม่งดองคลิปทำให้ผมไม่สามารถจำรู้สึกในตอนนั้นได้แล้วว่าผมแม่งคิดอะไรอยู่ถึงถ่ายคลิปอะไรแบบนี้ขึ้นมา เป็นร้าน เค เอฟ ซี ที่สวยมากเลยนะแล้วก็มองออกไปทางนอกหน้าต่างนี่ก็มีวิวแบบนี่สวยป่ะทุกคน มีวิวแบบคอยมองไอ้นี่ด้วยมองแบบไอ้ตลาดนะครับมีตลาดอะไรไม่รู้อยู่ด้านล่างด้วยนะนี่ อันนี้ผมกำลังจะเดินไปไหนวะเนี่ยอ๋อนั่นน้องผมเองนะที่เดินกำลังเดินลงบันไดอยู่ที่ผมเอามาลง YouTube นี่ก็เป็นเพราะว่าผมแบบต้องการที่จะแบบ เออนี่ผมลงบันไดสองขั้นครับเออผมปกติผมเดินลงบันไดสองขั้นใช่ ที่ผมเอามาลง YouTube นะเพราะว่าผมเมมเต็มแล้วผมไม่อยากเก็บคลิปนี้ไว้ในแกลเลอรี่ด้วยเพราะ เมมเต็มแล้วผมถ่ายคลิปอะไรเพิ่มไม่ได้ และนี่คือผมเอามาใส่ YouTube แทนอะไรอย่างนี้นะครับ <coughs> และผมนะครับก็ได้เดินทางนะครับเข้าไปดูในตลาดนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง มีของแบบน่าอร่อยน่าซื้อไหมนี่ก็มีเวทีนะครับแสนสวยแล้วก็มี ที่นั่งตามภาษาเหมือนตอนนั้นสิ่งที่ผมคิดในหัวนะครับคือแบบว่าเป็น ระยะสายตาที่มองเห็นด้วยตาเปล่ากับระยะสายตาที่เห็นด้วยกล้อง iPhone นะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมจะเห็นด้วยตาเปล่ากับในกล้อง iPhone นะมันจะไม่เหมือนกันซึ่งผมก็ไม่ค่อยชอบใน เรื่องนี้เพราะว่าเหมือนตัวผมนะครับมีความต้องการที่แบบว่า ถ่ายทอดความรู้สึกอารมณ์ในตอนนั้นนะครับออกมานะครับ แบบว่าให้อยากให้ทุกคนเห็นภาพเดียวกับผม ซึ่งมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เศร้าจัด นอกจากว่าผมอาจจะซื้อกล้องอื่นมา ซึ่งนั่นอาจจะทำให้ทุกคน เห็นภาพเดียวกับผมได้มากขึ้น และตอนนี้นะครับ ผมเหมือนกำลังกลับบ้านนะ อันแรกนี่คือห้องน้ำปั๊ม ซึ่งผมไม่รู้ว่าทำไมผมไปถ่ายห้องน้ำปั๊มด้วยทำไมทำไมวะ เอ๊ะ นั่นคืออะไรวะเนี่ย